โอ้ยขอโทษทีค่ะ
นะอยู่กับพี่ชนะครับนี
สวัสดีค่ะนาชาค่ะไม่ใช่ชาหน้า
่ น่าชาทำไมถึงพามาร้านนี้น้องบอกอยากกินยำทำไมถึงพาถึงมาร้านนี้มันหรูอ่ะ สวัสดีครับนี่ใครเนี่ย
เข้าหาผู้ชายก่อนค่อยเข้าหาแม่
ผมยาวก้าว
เต็มมะ
จัดเต็ม
ผมดูดิ อันนี้ผมทิพย์นะเนี่ยผมทิพย์
เดี๋ยว
แม่เอาผมออกตรงนี้ดูหน่อยผมติดคอ
แม่ ดูหน่อยผมทิพย์อันนี้ผมทิพย์นะครับคุณผู้ชม
คุณ ไม่จะงอยผมมันตรงเนี้ยคือขอกิฟนิดนึงขอกิฟนิดนึง
คือแม่ไม่เชิญไม่ได้
ไม่เชิญไม่ได้
ตบมือค่ะ
ขอเชิญ เปิดตัวแบบโอ้โห
คุณแม่ อาแมนด้าเนี่ยคุณ
ไม่คนลงต้องยืนตรง
แม่ฝั่งนี้ดีกว่า จับปลาเองฆ่าไก่เองไม่ใช่
อ๋อไม่ได้ลำบากขนาดนั้นอ๋อไม่ได้ลำบากขนาดนั้นอ๋อไม่ได้ลำบากขนาดนั้น
สวัสดีครับวันนี้พามาทานอาหารทานเล่นนะครับอร่อยๆนะครับเจ๊ทิพย์เต้าหู้ทอดสามย่านนะครับซึ่งเปิดมา30 ปีแล้วนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยก็สามารถมาได้ที่สาขาแฟชั่นไอแลนด์ชั้น 3 นะครับใครที่ไม่สะดวกนะครับก็สามารถสั่งผ่านแอปได้มีแอป Get นะครับ Panda GrabFood และ Line Man ครับ และใครที่อยากเป็นเจ้าของกิจการนะครับเจ๊ทิพย์เต้าหู้ทอดก็เปิดรับสมัครแฟรนไชส์ด้วยนะครับสมัครได้ตามด้านล่างนี้เลยครับ1 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มกันแล้วเนี่ย เอ้าสวัสดีทุกคนวันนี้นะครับก็มีนัดนะครับ นัดกับพี่คนหนึ่งจะมากินร้านยำบอกว่ากินร้านยำในเมืองไม่คิดว่าในเมืองจะมีร้านยำอ่ะเขาบอกให้มาที่ร้านนี้อยู่ที่ร้าน ยำยั่วลิ้นสาทรซอย 1นะครับก็ ป่านนี้ดูเด็ดถึงเวลาแล้วอ่ะยังไม่มาสักทีเลยอ่ะ นัดมาไม่ตรงเวลาเลยเซ็งมากเอ้ามาแล้วอ่ะเอ้ยเร็ว เร็ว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  มาเลยเลย โอ้
โอ้ยขอโทษทีค่ะ ใส่ส้นสูง 7-9 นิ้วก็เลย 7 หรือ
นัดตั้งแต่ 1 ทุ่มมาพี่นี่จะ2
9 นิ้ว
ทุ่มแล้วว่า
เดี๋ยวนะอีฉันขอโทษด้วยนะคะเพราะแถวนี้มันมีอะไรแซ่บๆเยอะมากแต่ว่าเรานัดกันอยู่ที่ร้านไหนนะ
เฮ้ย แล้ว ยำยั่วลิ้นยำยั่วลิ้นยำยั่วลิ้นพี่เป็นคนนัดเองนะเป็นคนแนะนำร้านนี้เองนะ
ไม่จริงๆแล้วคือแบบหลงนิดนึงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะแถวเนี้ยมันเป็นแถวย่านที่แบบ
เป็นคนนัด
high-end มาก
อ๋อ luxury มาก
สาทรก็รู้อยู่โอ้ยฉันก็แวะนั่นแวะนี่
แล้วเป็นคนนัดเองนะเนี่ยแล้วเราก็เปิดเพจมาแล้วก็เปิด
นัดเองใช่ไหม
GPS มาเพิ่งมาถึงนี่แหละโอ้โห
อันนี้คือเหวี่ยงวีนใช่ไหมคะอันนี้คือเหวี่ยงวีนใช่ไหมคะ
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยอุ้ยลืมอุ้ยลืมอ่ะลืมพูดอาวุโส ขอโทษทีนะอยู่กับพี่ชนะครับนี
สวัสดีค่ะหน้าชาค่ะไม่ใช่ชาหน้า
่ นาชาทำไมถึงพามาร้านนี้น้องบอกอยากกินยำทำไมพาถึงร้านนี้มันหรูอ่ะ
ร้านนี้ก็คือร้านที่มีความแตกต่างและก็มีความดีและที่สำคัญชอบอะไรช่วงนี้ต้องแบบชอบอะไรที่แบบยั่วยั่ว
อ๋อ แล้วดู luxury มากเลยถามจริงแล้วน้องจะมีตังค์จ่ายไหมเนี่ยหรือว่าพี่จ่ายให้มือนี้มันดูหรูหรา
แซ่บแซ่บ อันนี้คือจะบังคับให้พี่จ่ายให้ใช่ไหม
ใช่เพราะร้านมันหรูแล้ว
โอ้ บังคับขนาดนี้แล้วฉันจะยอมเหรอ
น้อง น้องกลัวแพงแล้วนี่ใครโทรมาสั่งให้เนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าข้อดีของร้านนี้ยำยั่วลิ้นสาทร
โทรมาสั่งได้เลย
1ราคาไม่แพงเริ่มต้นที่80 บาท
เฮ้ยถามจริง
ยำเริ่มต้นที่100 บาทเท่าอันแล้ว
เอ้า
2คือพี่ชนะชอบอะไรที่แบบชอบถ่ายเซลฟี่ชอบถ่ายแบบบรรยากาศหรูหราไฮโซ
โอ้โห
นะครับและที่สำคัญคือพี่ชนะเป็นคนขี้ร้อน
เออ
เนาะการที่มานั่งทานร้านในห้องแอร์เย็นๆบอกเลยว่าคือตอบโจทย์แล้วดู
โห
decor ของเขานะ
คือเมื่อกี้เข้ามาคือแบบเฮ้ยอันนี้มันคาเฟ่หรือมันอะไรยังไงทำไม
ชอบไหม
ชอบมากชอบมากชอบมากคือโทรมาสั่งให้น้องหมดเลยเหรอเนี่ยเมนูพิเศษหมดเลยว่าเนี่ย
ก็จริงๆจริงๆก็บอกไตเติ้ล
ทางร้านเนี่ยเหรอ
แล้วก็ทางร้านแล้วก็ลิเบียบอกว่า
ไตเติ้ลคือใครอ่ะ
ไตเติ้ล
อยากเห็นน่ะ
อยากเห็น
อยากเห็น
เชิญมาหน่อยมะ
ไตเติ้ลได้ได้ได้
ไม่เชิญไม่ได้เพราะเขาคือ
เนี่ย เป็นตัวแม่ที่นี่เหรอ
ถูกต้องขอเสียงปรบมือค่ะ
เออ สวัสดีครับนี่ใครเนี่ย
เข้าหาผู้ชายก่อนค่อยเข้าหาแม่
บ้าแม่
ไปถูกทางแล้วค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ ไต
อันนี้
ะ
เติ้ลนะคะ
คือเจ้าของร้านหรือว่ายังไงเอ่ยใคร
แนะนำตัวค่ะ
เป็นเพิ่งขับรถผ่านมาแล้วก็แวะเข้ามาเจอผู้ชายก็แวะเข้ามา
มา
ไม่
เลย
เขาแวะเข้ามาเลย
จริงไม่จริง
แรงดึงดูดของพี่ไฮ
ไม่เห็นผู้ชายคนนี้ป่ะผู้ชายคนนี้ป่ะผู้ชายคนนี้ป่ะแบบนี่เพิ่งมาครั้งแรกเพราะว่าเขาบอกว่าอยากกินยำแล้วตอนนี้วันนี้เราอยู่ในเมืองอยากกินยำคุณแม่บอกมีร้านตอแหลตอแหลอยู่ร้านนึงเราก็นึกอยู่ในปั๊มน้ำมัน
เรียกว่าแตกต่างดีกว่า
ร้าน
เรียกว่าแตก
เฮ้ยขอโทษ
ฉันบอกว่าร้านแตกต่าง
ขออนุญาตนั่งเลยนะคะ
ขออนุญาตนั่งขออนุญาต
ขออนุญาตนั่ง
เลย
เจ้าของขออนุญาตร้านนั่งเจ้าของขออนุญาตร้านนั่งเอง
ไม่แต่จริงๆแล้วคิดว่าคุณแม่จะพาร้านยำในปั๊มพาไปในปั๊ม
ต่างก็ดีมากเลยอ่ะ
เออนึกว่าแบบ
น้ำมันร้านยำอะไรเงี้ยไม่คิด
เพิ่งมาแงนอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ไม่คิดว่าคุณแม่จะพามาอย่างนี้
มันก็ต้องมีเซอร์ไพรส์มา
เซอร์ไพรส์มากอ่ะ
อันนี้พิเศษสำหรับพี่ไฮแจ็คของพี่ซาน่าเลยนะคะ
ไม่ใช่ของพี่ของสาธารณะไม่ใช่ของพี่ของสาธารณะไม่ใช่ของพี่ของสาธารณะ
โอ้ยแรงอะ
ของสาธารณะค่ะคุณ
ไหนลองอธิบายอะไรยังไงเกี่ยวกับร้าน
อ่ะ
ก็นะคะวันนี้ที่ถูกคิดแม่จานะนี่คิดถูกแล้วที่พามายำยั่วลิ้นนสาทรเพราะว่า
หน่อยครับ
อืม
ต้องการความแตกต่างต้องการความแซ่บต้องการบรรยากาศดีๆสวยๆก็ต้องที่นี่เลยค่ะยำยั่วลิ้นนสาทรนะคะอยู่เส้นเย็นอากาศเปิด
อ่า
4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มนะคะ
ค่ะ
ท่านไหนที่อยากมาทานยำแซ่บๆแล้วก็คิดถึงบาร์เก๋ๆแล้วก็บรรยากาศร้านหรูๆและบรรยากาศร้านสวยๆถ่ายรูปลง
อืม
story ไปอวดคู่อวดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่ที่เดียวจบอยากเจอคู่หล่อๆแถวสาทรก็ต้องมายำยั่ว
ตอบโจทย์อ่ะ
เยอะ
ลิ้น
ก็นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมแม่ชนะมาช้าอันนี้
อือหือ
get หรือยังคะ get หรือยัง
ใช่
เพราะว่าแม่ชนะเขาเก็บมาตั้งแต่ปากซอยหนึ่ง
ไม่ คุณแม่รู้ว่าที่เนี่ยมีหนุ่มหล่อเยอะก็เลยแต่งหน้าแต่งตาดูเดใส่วิกผมยาวก้าว
เต็มมะ
จัดเต็ม
ผมดูเด อันนี้ผมทิพย์นะเนี่ยผมทิพย์
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เอาผมออกตรงนี้หน่อยผมติดคอ
แม่ ดูหน่อยผมทิพย์อันนี้ผมทิพย์นะคุณผู้ชม
คุณ ไม่จะงอยผมมันตรงเนี้ยคือขอกิฟนิดนิดนึงขอกิฟนิดนิดนึง
อ่า อ่า
ถึงแม่ซาน่าจะมาสายแต่แม่ก็แบบทำการบ้านดีกิ้งกลางโทรมาสั่งอาหารเครื่องดื่มเรียบร้อย
มาสวย สั่งรอมาหมดเลยอ่ะ
มาถึงได้ทานเลย
อยากรู้ว่าอะไรเด็ดมาแล้วต้องสั่งยำอะไรยำอะไร
แม่ ก็รู้ดีไงแม่ก็สั่งแต่ของแบบ signature มาตลอด
อ๋อตีนเหรอ แม่
ไก่ปีก
สั่งตีนให้เหรอแม่สั่งตีนให้เหรอ
นี่ค่ะ นี่ค่ะปีกไก่กระเทย
ปีไก่กระเทย
นี่คือชื่อเมนูจริงเหรอ
ปีกไก่กระเทย
คือกระเทยทำ
กระเทยคิด
ไก่เป็นกระเทยหรือว่ากระเทยเป็นคนทำ
ไก่ก็เป็นเรื่องไก่กระเทย ปีกไก่กระเทยทอดโดยกระเทยคิดโดยกระเทยเสิร์ฟโดยกระเทย
นั่นไง กินโดยกระเทยกินโดยกระเทย
กินในกระเทยอีก
ยอมค่ะคุณยอมยอมค่ะคุณยอม
อันนี้คือ
อันนี้ ตำเล็บนางฟ้า
แม่สั่งตีนให้เหรอ
นี่ค่ะ
แม่สั่งตีนให้เหรอเฮ้ยทำไมเป็นนางฟ้าดู
นี่ค่ะ นางฟ้าเราก็ไม่อยากจะมาเขียนว่าตำตีนไก่ว่าซะก็จะไม่เหมาะสมเนาะ
ก็กลับไปปั๊มอีกย้อนกลับไปปั๊มอีก
ก็กลับไป มาถึงแล้วพอบอกว่าตำตีนไก่ก็จะวนกลับไปปั๊มอีกก็เลยต้องเป็นตำเล็บนางฟ้า
นี่คือมีออเดฟด้วยคุณแม่
เป็น ออเดิร์ฟทอดรวมไส้กรอกอีสาน
อันนี้ไส้กรอกอีสาน
แหนมหมูทอดต่อด้วยยำ
แต่จริงๆอะคุณ
อันนี้
หมูยอต่างๆแล้วก็มียำแซลมอน
โอ้ย
Norwegian
อ๋อแซลมอนมาจาก
มาจากโนเวเจียนเลย
ไม่ตอแหล
Norwegian อ๋อ
จริงๆแล้วอยู่ที่
จริงๆนำข้าวค่ะ
วัดคลองลัดมะยมแล้วมาย้อมสีเอา
ใช่แล้วก็
ประเทศไทยไม่มีแซลมอนนะคุณ
หั่นมา ต้องนำข้าว
รู้
ไม่มีต้องนำเข้าแซลมอนตัวผู้ตัวเมียคะที่เอามา
ค่ะของสดทุก สไลด์เอง กระเทยค่ะ
มีคนทำด้วยใช่ไหมได้ข่าวว่าคนทำนี้เผ็ดซีซัดเลย
มีคนทำ ไม่เชิญไม่ได้
ไม่เชิญไม่ได้
อ่ะขอเชิญ
ตบมือค่ะ
เปิดตัวแบบโอ้โห
คุณแม่ อาแมนด้าเนี่ยคุณแม่แม่ฝั่งนี้ด้วยค่ะ
ไม่คนมองต้องยืนตรงกลางค่ะ
คุณแม่อ๋อเหรอค่ะ
แฮชแท็กคนมองต้องยืนตรงกลาง
ขอ keyword หน่อยค่ะคุณแม่
คนมง
อาไฮแจ็คไปนั่งตรงโน้นค่ะเราเปลี่ยนตำแหน่งกันนะคะ
จ้าแม่
เมสนะขอ keyword
ชอบไหมคะสลับตำแหน่งชอบไหมเออทำไม
ได้
ผัดกัน
ลุกลับอย่างเงี้ยเหรอ
ผัดกัน
ลุกลับอย่างเงี้ยเหรอเดี๋ยวก่อน
ชอบไหมสลับ
คนยืนตรงกลางนี่คือ
คนมองเท่านั้นเต้าอัน
คนมง คุณแม่ชื่ออะไรครับคุณแม่
จิมมี่ค่ะ
ทิมมี่โอ้โห
ชิมมี่
จิม
ทิมมี่
ใช่ไหม
มี่จิมมี่
ทิมมี่คุณแม่เป็นมือยำที่นี่
อ่าเป็นคนคิดสูตรแล้วก็คนทำค่ะ
มือตะกั่ว อ๋อไม่ได้จับปลาเองฆ่าไก่เองไม่ใช่
อ๋อไม่ได้ลำบากขนาดนั้นอ๋อไม่ได้ลำบากขนาดนั้นอ๋อไม่ได้ลำบากขนาดนั้น
โอ้ยโอ้
ชอบอ่ะ
โอ้โหตายตายตายโอ้โหตายตายตาย
ไม่ต้องลำบากขนาด
ถูกต้อง
ไม่ต้องลำบากขนาด
ถูกต้อง
สูตรเด็ดนี่อยู่ที่น้ำปลาร้าหรืออยู่ที่คุณแม่
อ่าแล้วแต่มุมมองค่ะ
เอาดีๆโอ้ยแม่
โอ้ยโดนอีกแล้ว
เอาแล้ว แล้วตรงมุมมองด้วย
เห็นไหมคนจะสวยไม่สวยอยู่ที่มุมมอง
อยู่ที่มุมมองค่ะ
โอ้
อาหารจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่รสนิยมของผู้ทานอาหารจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่รสนิยมของผู้ทาน
โอ้ตาย
อุ้ย
เกิด
ถ้าเราทานแล้วบอกโอ๊ยรสชาติไม่ดีก็หมายถึงรสนิยมของเราเราไม่ดี
รสนิยมเธอไม่ดีจบ
อ๋อ
จบโอ้โห
รสนิยมเธอไม่ดีรสคือทุกอย่างมันขึ้นอยู่รสนิยมนะคะ
รสนิยมค่ะ รสนิยมค่ะ
ว่าแล้วเอาดอกลาเวนเดอร์มาตั้งก่อนดีกว่า
อันนี้เหมือนลาเวนเดอร์มากเลยนะ
เออเหมือนลาเวนเดอร์มากเลย
ใช่ไหม ช่วงนี้เขาบอกว่าเมืองไทยไม่มีทุ่งลาเวนเดอร์นะคะใช่ไหม
ลูกค้าเข้ามาแล้วมีใครบอกไหมโอ้โหแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ย
ออกไหมค่ะเพราะปกติเป็นคนเรียบร้อยมากค่ะ
ไม่แต่ว่าพี่ชนะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านที่หลายคนบอกว่าอุ้ยร้านอาหารอร่อยมีมากมายแต่ว่าจะมาร้านยำยั่วลิ้นสาทรบอกได้เลยว่าคุณได้ทั้งอาหารอร่อยได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งการแบบมาเม้ามอยหอยสังใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ แต่ได้เสียง เดี๋ยวก่อน ได้ยินเสียงตลกตลกด้วยจากแม่ค้ามีโชว์คาบาเล่ด้วย
ว่าเช่น เอาจริงเหรอ
เมื่อกี้ หอแม่ค้าเดินออกมาอย่างนี้เลยโอ้ lip sync ออกมาเลยอ่ะ
รอด
เขาเรียกว่าเป็นคนมี character เขาเรียกว่าเป็นคนมี character
อ๋อ
character โอเค
เอาสิ
ใช่ค่ะ
เอาวันนี้อยากให้คุณแม่ทั้งสองฝากร้านหน่อยนะฮะคุณแม่ฝากร้านหน่อย
ก็ ร้านยำยั่วลิ้นณสาทรอยู่ที่
เอกดูมุมกล้อง
สาทรซอย1ตัดกับ ทางที่จะไปเย็นอากาศนะคะสังเกตง่ายๆว่ามีเซเว่นแล้วก็อยู่หลังเซเว่นเลยแต่ร้านเปิด 4 โมงนะคะ
อ๋อ ครับ
4 โมงถึงกี่โมงคะ
last order 5 ทุ่มลูกค้านั่งได้ถึงตี 2ค่ะ
แล้วเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะถ้าวันไหนขี้เกียจก็ไม่เปิดค่ะ
ว้ายต้องโทรมาจองค่ะ
แล้ววันไหนมีโชว์ตลกไหมครับเนี่ย
โชว์ทุกวันค่ะ
โชว์ทุกวันเลยก็เดี๋ยวก่อนจากกันไปนะครับก็จะพาไปดูคุณแม่ยำอยู่หลังร้านยำแล้วก็ตำอยู่หลังร้านยืนตำเนี่ยค่ะหลังตำอยู่เนี้ย
เดี๋ยว
หลังร้าน
คุณมีซีนนี้ด้วยเหรอ
มีซีนนี้ด้วย
มีซีนนี้
ไม่แล้วเราไม่ยอมบอกพี่ชาน่าแอบไปถ่ายกันตอนไปตามกันเอง
แอบไปถ่ายข้างหลัง
ไปตามกันเอง
เอ้ยไม่ใช่ไปตามยำเออ
ใช่ ตำกันเรียบร้อยเมื่อกี้ข้างหลังนะครับก็
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องกด subscribe ช่องนี้ชื่อช่องว่า
ไฮแจ๊ค เหมังกรครับ Channel นะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านหลัง คุณแม่เขายำกันดีกว่าว่ายำเด็ดท่าเด็ดขนาดไหนมีลีลาการยำหรือเปล่าแม่
มีค่ะ
มีลีลาการยำด้วย
Yes
ลำระบำไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตีลังกาม้วนตลบมาเลย
โอเควันนี้พวกเราลาไปก่อนครับบ๊ายบายคร
บ๊ายับาย
บ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยำแบบแซ่บยิ่งกว่าแบบ
มาจิบไวน์จิบค็อกเทล อาหาร appetizer เราเริ่มที่
ใช่ค่ะ
แม่ค้าแซ่บกว่ายำอยู่นะ
แล้วก็ยำเราก็เริ่มที่ 100 บาท
ต้องยอมนะคะ
ต้องยอมนะ
ธรรมดายำปูม้า150
ต้องยอม
วันหนึ่งเคยยำสูงสุดกี่
บาทยำแซลมอน 200 บาท
จานในวันหนึ่ง
กับบรรยากาศที่คุณได้รับ 1
วันหนึ่งก็ 40-50 จานนะคะ
ถือให้ดีกว่า40-50 จาน
อันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับอันนี้เป็น
อัน
เดี๋ยวขออนุญาตแบบ
กุ้งสดข้าวโพด
ใกล้ๆ
นี้เป็นกุ้งสดข้าวโพด อุ้ยปลาร้าหอมมากอะแม่อันนี้ยำอะไรเอ่ย
ว่าต่อมน้ำลาย
อันนั้นยำหมูยอค่ะหมูยอพริกไทยดำ
หมูยอหมูยอจากจังหวัดอะไรเอ่ย
อุบลสิค่ะ
อ๋อหมู
อุบลสิค่ะ
ยอต้องอุบล
ใช่เลยค่ะ
อุ้ยนี่ของโปรดเลยอะแซลมอน
ยำแซลมอน
ต้องมา
แซลมอน
ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นปลากุลาย้อมสี
หวายแซลมอน100% ค่ะยำนางฟ้าค่ะ
ไม่ใช่ อ๋อ เฮ้ย นางฟ้า
ยำนางฟ้านะ
อันนี้เอาตัวเองมาเป็นแบบเป็นชื่
เป็น
อยำป่ะ
เป็นชื่อยำ
มาขออนุญาตถือ
ได้เลย
ให้ทุกคนเห็นดีกว่าความแซ่บ
ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปนิด
โอ้โห ทุกคนดูนะ นางฟ้า
ค่ะก็จะมีหน่อไม้นะคะหน่อไม้ต้มแล้วก็
อันนี้ถือว่า หน่อไม้ต้ม
ตีนไก่ตุ๋นด้วยนะคะ
ตีนไก่ตุ๋นเหรอ
ตุ๋น24 ชั่วโมงค่ะด้วยความร้อนเบา
โอ้โหเปื่อยเลย ตุ๋นแบบตุ๋นแล้วตุ๋นอีก
ๆใช่ค่ะตุ๋นในน้ำแร่เลยค่ะ
ขาวๆนี้ไม่ใช่ไอ้นี่นะอะไรมะพร้าวไม่ใช่ใช่ป่ะคือมันแก้ว
เป็นมันแก้วค่ะ
มันก็จะมีความกรอบความหวานอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้ก็คือจะเป็นตีนางฟ้าที่มาจุติบนพื้นดินนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะสาทรซอย1เย็นอากาศเลยค่ะ
อ่าฮะ